สังเกตง่ายๆครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ครับล้างแล้วครับอันนี้คือการเปิด ที่ล้างไฟใหญ่หน้านะครับ lane sensor มีมาให้นะครับเวลาฝนตกนะครับ การปัดน้ำฝนก็จะทำงาน auto นะครับ park sensor ด้านหน้ามี 6 จุดนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับซ้ายขวามาให้แล้วก็นี่ครับทีวี ทีวีกลางมีมาให้ด้วยนะ Mitsubishi ออกแบบมาได้ลงตัวสิ่งอำนวยความสะดวกของเขาครบครันแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตบิ๊กคาร์นะครับ 0804866598 นะครับ วันนี้ผมนำรถนะครับ MITSUBISHI PAJERO 2.4 GT นะครับ Elite Edition นะครับสีดำปี 2019 มาขายนะครับท่านผู้ชมนะผมเอามาขายในราคาแค่ 800,000 นะครับ 39,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า 839,000 บาทเท่านั้นได้รถครอบครัวปีใหม่ๆไม่ต้องออกรถป้ายแดงนะครับคันนี้นะครับสภาพนี่ป้ายแดงเลยนะครับรถคันนี้ครับรถปี 2019 นะครับ ใช้งานมาครับ 100,000 นะครับ 41,669 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมนะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับว่ารถคันนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างไปดูกันนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับด้านหน้าผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วมี daytime running มาให้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ Elite Edition นะครับ ชุดแต่งของเขานะครับจะเป็นชุดแต่ง Black Gloss หรือว่าครับตรงนี้นะชุดแต่ง Black Gloss เลยตรงนี้ท่านผู้ชม ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับนี่ครับอันนี้ผมบอกเลยว่ากล้องนะครับกล้องมีให้รอบคันเลยนะครับกล้องมีรอบคันนะครับมีกล้องหน้ากล้องหลังมีมาให้นะครับ park sensor ด้านหน้ามี 6 จุดนะครับ park sensor ด้านหน้ามี 6 จุดแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับซ้ายขวามาให้ใสๆเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้พิเศษไปกว่านั้นนะครับตัวนี้เป็นตัวปีใหม่ๆแล้วนะครับจะมีที่ล้างไฟใหญ่หน้ามาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะที่ล้างไฟใหญ่หน้ามาให้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตการเปิดที่ล้างไฟใหญ่หน้าท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันใช้งานอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะเรามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างเขาก็จะเป็นล้อแม็กนะครับสีดำเลยตรงนี้นะครับล้อแม็กสีดำตรงนี้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับจะมาด้วยขนาดยางครับ265นะครับ60 R18 ยางเป็นยางปี 2019 เป็นยางติดรถมาเลยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นยางติดรถมาเลยล้อแม็กนี่ครับไม่มีรอยเบียดนะครับท่านผู้ชมนะโช้คนะครับหรือว่าช่วงล่างต่างๆนี่ผมบอกเลยว่าดีมากเลยท่านผู้ชมเห็นไหมไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนบันไดข้างเราต้องมีมาให้นะครับเพราะมันเป็นรถที่สูงครับเวลาขึ้นลงต้องเหยียบบันไดข้างขึ้นนะครับนะตรงนี้ ราวหลังคานะครับราวหลังคาก็จะเป็นสีดำนะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นสีดำเลยสีเดียวกับตัวรถนะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะอีกเช่นเคยครับคงความเป็นเอกลักษณ์ครับนะฝาครอบกระจกมองข้างนะครับจะเป็นโครเมียมเห็นไหมเขาก็จะมีไฟเลี้ยวในกระจกมองข้าง LED มาให้นะครับท่านผู้ชมนะ คิ้วโครเมียมนะครับคิ้วโครเมียมมาให้รอบคันนะครับคิ้วโครเมียมมาให้รอบคันเลยตรงนี้มือเปิดนะครับเป็นมือเปิดโครเมียมตรงนี้ ผมเปิดแผงประตูมาครับเอกลักษณ์นะครับภายในของเขาครับของ Elite นะครับจะเป็นภายใน two-tone ครับสีดำกับสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมโครงสร้างน็อตต่างๆนะผมบอกเลยว่าไม่มีขยับนะครับเห็นไหม mark ต่างๆโครงสร้างต่างๆนี่เห็นไหม เรียงเม็ดทุกจุดนะครับสวยๆแล้วก็หัวนน็อตตรงบานพับประตูซอกประตูต่างๆนี่ไม่มีขยับแน่นอนนะครับนี่บอกเลยนะตรงนี้นะครับนะ มาดูประตูหลังตรงนี้นี่เห็นไหม เหมือนกันนะครับเหมือนกันแผงประตูนี้กริบเลยครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับไม่มีรอยขีดข่วน โครงสร้างนะครับนี่ผมบอกเลยว่าเดิมทุกจุดนะครับเห็นไหม สวยครับสวยเดิมทุกจุดนะครับ แล้วก็พวกระบบเบรกนะครับระบบเบรกก็เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับดิสเบรก4ล้อเลยนะครับคู่หน้าคู่หลังนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม คู่หน้าคู่หลังสวยๆเข้าทรงคัสซีสวยนะครับตรงนี้ฮะ ไม่เป็นสนิมนะครับไม่เป็นสนิมเลยตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันเลยด้านท้ายนี่ เห็นไหมตัวนี้ฮะ ด้านท้ายก็มีสปอยเลอร์มาให้นะครับสปอยเลอร์สปอร์ตเลยครับแล้วก็ไฟเบรกนะครับดวงที่3จะอยู่ในกระจกนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เห็นไหมการปัดน้ำฝนหลังนะครับคิ้วโครเมียมคาดฝาท้ายนะครับไฟท้ายนี่ครับจะเป็นไฟท้ายชิ้นเดียวนะครับตัวนี้จะเป็นไฟท้ายยาวนะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นไฟท้ายยาวถ้าเป็นตัวโฉมที่เป็นหน้าหล่อแล้วนะครับไฟท้ายของเขาจะเป็นแค่นี้นะครับตรงนี้เขาจะไม่มีนะครับแต่ตัวนี้เป็นโฉมก่อนที่เป็น minor change นะครับจะเป็นไฟท้ายยาวนะครับท่านผู้ชมนะแล้วนะครับด้านหลังครับก็จะเห็นนะครับมี park sensor มาให้อีก6จุดนะครับ park sensor มาให้อีก6จุดเนี่ยเห็นไหม1 2 3 4 5 6จุดเลยนะครับท่านผู้ชมนะ พิเศษไปกว่านั้นนะครับก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ กล้องมองหลังมาให้นะครับตรงนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะโลโก้ต่างๆครับ Pajero Sport Elite Edition นะครับมีมาครบนะครับตรงนี้ ฝาท้ายนะครับฝาท้ายของเขา ยังไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมนะยังไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าอันนี้ยังเป็น manual อยู่นะครับท่านผู้ชมนะแต่ผมบอกเลยว่าปัญหาหลักๆเลยของ Pajero นะครับที่เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเวลาเปิดฝาท้ายไฟฟ้าแล้วเฟืองมันจะดังนะครับท่านผู้ชมนะเฟืองมันจะดังแต่ผมบอกว่าเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะมาดูด้านท้ายกันเลยครับ โครงสร้างรถคันนี้ไหม หัวนอนนี่ครับเดิมไม่มีขยับแน่นอนครับไม่มีขยับเลยตรงนี้ สวยๆเลยนะครับรถสวยรถเดิมหน้าเดิมหลังเดิมเลยครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ แล้วก็มาดูนะครับมาดูกันนะครับแล้วท้ายก็จะมีการพับเบาะนะครับพับเบาะตรงนี้ก็จะดึงตรงนี้ไปนะครับ ให้เบาะมันพับไปนะครับ มันมี เราต้องดึงตรงนี้ก่อนนะครับปึ๊บ เราต้องดึงสลักมาเบาะตรงนี้ก่อนให้มันเบาะมันพับไปข้างหน้า พับไปข้างหน้าแล้วก็ดึงตรงนี้นะครับ ลักษณะนี้ เบาะมันจะพับแฟลตลาบแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะเบาะมันพับแฟลตลาบแบบนี้เลย ตรงนี้ แล้วด้านท้ายเขาก็จะมีนะครับ ช่องเก็บเครื่องมือต่างๆตรงนี้ก็จะมีพวกบล็อกถอดล้อนะครับแม่ลงแม่แรงจะอยู่ไว้ตรงนี้นะครับเก็บไว้เป็นสัดส่วนตรงนี้นะ ตรงนี้ครับแล้วนะครับแล้วก็ที่เอายางอะไหล่ลงนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเปิดฝามานะครับเปิดฝาตรงนี้มาปุ๊บเราก็เอานี้ครับ บล็อกถอดล้อแล้วขันนะครับเพื่อที่จะเอายางอะไหล่ลงนะครับ ตรงนี้นะเพื่อที่เอายางอะไหล่ลงคือตรงนี้ง่ายๆครับมันง่ายกว่าพวก Fortuner หรือ MU-X นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ด้านท้ายก็ดูกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูด้านซ้ายกันครับด้านซ้ายก็เหมือนกับด้านขวาเลยนะครับล้อมงล้อแม็กขนาดเดียวกันนะครับยางปีเดียวกันนะครับดิสเบรก4ล้อเหมือนกันคัสซีสวยไม่เป็นสนิมนะนี่ฮะ มาดูโครงสร้างกันนะครับนี่โครงสร้างของรถคันนี้ผมเปิดแผงประตูมามันก็เหมือนกับด้านขวานะครับสวยไม่มีรอยขีดข่วน นะครับนะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับเดิมสนิทเลยตรงนี้เห็นไหม เดิมทุกจุดนะครับนี่ เอาง่ายๆว่าใครที่ออกรถกับผมไปนะครับฮะแล้วไม่รู้ออกรถกับผมไปไม่ต้องกลัวผมจะเอารถที่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักมาขายไม่มีครับ ผมไม่ได้ขายรถคันเดียวผมอยากจะขาย รถหลายๆคันปากต่อปากนะครับท่านผู้ชมนะ นี่มาดูกันครับโครงสร้างผมนะ นี่ สวยๆครับเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับเดิมทุกจุดเลย ตัวนี้ครับเห็นไหม มันก็จะมี blind spot นะครับมีกล้องนะครับในกระจกมาให้ด้วยนะครับกล้องให้ด้วยเห็นไหมอย่างผมบอกกล้องรอบคันมีให้ทุกจุดนะครับท่านผู้ชมนะเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมนะดูรอบคันแล้วดูรอบคันแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะเปิดฝากระโปรงหน้าดูนะครับว่ารถคันนี้เฮ้ยหัวน็อตจะมีขยับไหมชิ้นส่วนอะไรยังเป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมไหมไปดูกันเลยดีกว่า ครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับรถเดิมๆเลยครับเดิมๆเลยเดิมๆดูอย่างไรดูจากหัวน็อตนะครับไม่มีการขยับนะครับแผ่นมอกนะครับยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเม็ดอาร์คของฝากระโปรงหน้ายังอยู่ตำแหน่งเดิมแล้วก็พวกหัวน็อตต่างๆนะครับบอกเลยอยู่ที่ตำแหน่งเดิมคานรับไฟใหญ่หน้าขวานะครับ R นะครับเดิมๆนะครับ คานหน้านี่เดิมๆนะครับคานรับไฟใหญ่หน้าซ้ายครับเดิมๆนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เดิมสนิทเลยครับเดิมๆเลยครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ฮะ สวยๆเลยครับแล้วก็มาดูกันครับว่า รถคันนี้ท่อ cat ยังอยู่ไหมครับผมนี่ครับท่อ cat ยังอยู่นะครับท่อ cat ยังอยู่นะครับเห็นไหม นี่เลยผมบอกเลยว่า อะไหล่นี่เป็นอะไหล่เดิมนะครับเทอร์โบเดิมนะครับท่ออากาศเดิมหม้อน้ำเดิมนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ standard ที่ออกมาจากโรงงานเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เนี่ยแผ่นกันความร้อนยังอยู่ครบเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นไงล่ะท่านผู้ชมนะห้องเครื่องยังสวยขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารนะครับเข้าไปดูกันว่าภายในห้องโดยสารมี option อะไรบ้างไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมนะผมเปิดไปเห็นภายในห้องโดยสารของปาเจโร่คันนี้แล้วนะครับตัว Elite นะครับสังเกตกันง่ายๆครับเบาะของเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเบาะนี้จะเป็นเบาะกันความร้อนนะครับท่านผู้ชมนะตรงเบาะนะครับซ้ายขวาเนี่ยจะมี SRS มาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ สังเกตเห็นง่ายๆเลยจะมี SRS Airbag มาให้ด้วยตัวนี้นะครับ Airbag ทั้งหมดจะมีทั้งหมด 7 จุดนะครับท่านผู้ชมจะมีทั้งหมด 7 จุดเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้สบายเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้เห็นไหม เบาะหนังนี่เป็นเบาะหนังแน่นๆเลยนะครับแน่นๆเลยเย็บด้วยด้ายสีขาวนะครับตัดกับสีน้ำตาลดูสวยงามดูหรูขึ้นเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ท่านผู้ชมฟังเสียงก่อน นี่ครับผมอ่ะ นี่ครับ อันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับเดิมๆเลยท่อคงท่อแคทยังอยู่นะครับนี่เป็นเสียงเดิมๆเลย นี่เป็นไงล่ะท่านผู้ชมนะนี่เสียงเพราะเลยเงียบๆนิ่งๆเลย เรามาดู option ของ Pajero กันดีกว่านะครับนะพวงมาลัยของเขานะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับพวงมาลัย3ก้านเห็นไหมท่านผู้ชมนะพวงมาลัย3ก้านตรงพวงมาลัยมีอะไรบ้างมี multifunction นะครับ traction control adaptive cruise control นะครับมีมาครบเลยแล้วตัวนี้ก็มี paddle shift มาให้นะครับ paddle shift มีมาให้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่อ่ะ แล้วตรงนี้ครับ อันนี้มันเป็นกล้องรอบคันนะครับผมกดนะฮะมันเป็นกล้องรอบคันนะครับเห็นไหมก็เราจะเห็นนะครับ นี่เราสามารถปรับได้นี่ครับเห็นไหม กล้องรอบคันเลยนะครับ นี่ ครบคันนะครับรถคันนี้นะครับตรงนี้เห็นไหม รถคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2019 อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกครับตัวนี้ตามไมล์นี่ครับจะใช้งานมาแค่100,000นะครับ42,066 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ เป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับตรงนี้แล้วตรงนี้เห็นไหมหน้าจอท่านผู้ชมอาจจะเอ้ย มันไม่ใช่หน้าจอของ Pajero นี่นะอันนี้ทางเราได้เปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android ให้แล้วครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนให้แล้วตรงนี้หน้าจอนี้สามารถรองรับ FM ได้ AM ได้นะครับตรงนี้มี Google Map ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับตรงนี้ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมมีครบนะครับนะเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับตรงนี้ ระบบแอร์นะเป็นแอร์ออโต้ dual zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับเห็นไหมท่านผู้ชมตรงนี้ แล้วตรงนี้ครับก็มีพวกอันนี้ก็จะเป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับ PM 2.3 ตรงนี้นะครับมีเครื่องฟอกอากาศในรถนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็น blind spot นะครับเวลารถมาด้านข้างนะครับ ก็จะมีส่งสัญญาณว่ารถคันนี้ใกล้รถเรานะครับก็จะส่งเสียงมาเตือนนะครับตรงนี้ก็เป็นสวิตช์แอร์ด้านหลังนะครับสวิตช์แอร์แล้วนี่ก็เป็นช่องเสียบ power outlet นะครับตรงนี้ มา นี่แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักรับแขนมาให้นะครับมาพนักรับแขนช่องเก็บของตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เห็นไหมในช่องเก็บของเนี่ยมันก็มีช่องเสียบ USB นะครับแล้วก็แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านให้ด้วย เป็นไงล่ะครบนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับนะแล้วระบบ safety นะครับระบบ safety นะจะมีแอร์แบ็กทั้งหมดอ่ะ7จุดนะครับ7จุดเลยมีแอร์แบ็กตรงพวงมาลัยตรงคนนั่งข้างนะครับนะตรงเบาะนะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็มีตรงเสา A นะครับซ้ายขวาแล้วก็ที่สำคัญตรงใต้พวงมาลัยก็จะมี SRS Airbag ด้วยตรงนี้ครับแล้วพิเศษกว่านั้นนะครับเบรกมือเนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วตรงนี้ไม่ใช่เบรกมือ manual แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ระบบกระจกก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับนะท่านผู้ชมตรงนี้ ผ้าหลังคานี่เหมือนรถป้ายแดงเลยกิ๊บนะครับไม่มีรอยนะครับท่านผู้ชมนะ ม่านบังแดดนะครับมีไฟนะครับมีกระจกให้ซ้ายขวาเลยตรงนี้ ไฟอ่านแผนที่ต่างๆติดครบทุกดวงนะครับ กล้องเก็บแว่นก็ไม่แตกหักนะครับท่านผู้ชมตรงนี้พร้อมใช้งานตรงนี้นะ เรามาดูเอกสารของรถกันนะเอกสารของรถกันมีอะไรบ้างให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้ มันก็จะมีนะครับสำเนารถนะครับสำเนารถอันนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ารถมือเดียวนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะ ก็ ในสำเนารถก็จะบอกวัน เดือนปีที่ผลิตวันเดือนปีที่จดทะเบียนนะครับ รถปี 2019 แท้นะครับจดทะเบียนปี 2062 นะครับคือจดปี 2019 แท้แน่นอนนี่นะครับไม่ได้ลากจดนะครับ ตรงนี้ก็มีบอกเลขตัวถังว่าเลขตัวรถนะครับจะเป็น MMTGUKR10KH006016 นะครับตรงนี้คือเลขคัสซีนะครับตรงนี้ครับตัวนี้เป็น CN15 นะครับ UDS นะครับ2394อันนี้คือเลขเครื่องนะครับท่านผู้ชมนะเป็นรถลำดับเดียวนะครับมือเดียวนะครับท่านผู้ชมนะตั้งแต่ป้ายแดงมา นี่นะครับแล้วก็นี่เห็นไหม book service ก็มีครบนะครับ book service มีครบเลย ตรงนี้ แต่เพียงแต่ว่ารถคันนี้ผมบอกเลยว่า Mitsubishi เขาจะรับประกันแค่5 ปีแสนโลแต่คนนี้มันไม่140,000แล้วการรับการันตีหรือว่าหลังการขายจากศูนย์ Mitsubishi มันหมดไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครออกรถกับผมนะครับผมก็ยังรับประกันหลังการขายให้ท่านผู้ชมอีก1 ปี 10,000 โลนะครับคือรับประกัน เข้าศูนย์ Mitsubishi ทั่วประเทศนะครับตรงนี้ ครบนะครับครบเลยตรงนี้นี่ก็เป็นช่องเสียบพวก USB นะครับตรงนี้นะ ใส่มีแฟลชไดรฟ์หรืออะไรก็มาใส่ตรงนี้ได้นะครับนี่ครับพิเศษไปกว่านั้น Pajero เนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นอยู่แล้วนะครับ rain sensor มีมาให้นะครับ rain sensor มีให้คือเวลาฝนตกนะครับ การปัดน้ำฝนก็จะทำงาน auto นะครับไฟใหญ่หน้าก็เป็นไฟใหญ่หน้า auto นะครับท่านผู้ชมนะทุกอย่าง Mitsubishi ออกแบบมาได้ลงตัวสิ่งอำนวยความสะดวกของเขาครบครันแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะผมพาท่านผู้ชมนะดูห้องโดยสารแถวหนึ่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะเข้าไปดูห้องโดยสารแถวที่2แถวที่3เข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรการขึ้นลงแถวที่3จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับท่านผู้ชมนะผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2นะครับการขึ้นลงก็สบายนะครับเหยียบบันไดข้างขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะผมเข้ามานั่งแล้วภายในห้องโดยสารแถวที่2นะครับเบาะนะครับมันสามารถปรับเอนได้60-40เลยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ ปรับได้อย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมปรับได้อย่างนี้เลยฮะ เดี๋ยวเราปรับแค่นี้พอ นะครับตอนนี้นะ ผมเข้ามานั่งห้องโดยสารแถวที่2ภายในห้องโดยสารมีอะไรบ้างแอร์แถวที่2ครับซ้ายขวานี่โอ้โห ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับนะสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันช่องวางแก้วมีมาให้นะครับซ้ายขวา พนักเท้าแขนมีมาให้ตรงนี้นะครับ ช่องวางแก้วมีมาให้นะนี่ ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมมัน โดดอย่างนี้ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ตรงนี้นะครับมันก็จะมีช่องเสียบ USB ตรงนี้ก็ช่องเสียบ power outlet มีครบนะครับมีครบเลยสังเกตง่ายๆถ้าเป็นตัว Elite นะครับมันจะมี2ช่องมาให้นะครับตรงนี้ แล้วก็ หลังเบาะนี่ก็มีพวกที่ซองเก็บเอกสารนะช่องเก็บเอกสารตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับทีวี ทีวีกลางมีมาให้ด้วยนะครับ ทีวีกลางเนี่ยจะลิงก์จากเครื่องเล่นด้านหน้านะครับหรือท่านผู้ชมไม่ต้องใช้เครื่องเล่นด้านหน้าก็ได้มันสามารถเล่นแผ่นได้นะครับนะฮะจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆเลยครับนะปาเจโร่เนี่ยครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะสาธิตการขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่3ดีกว่าว่าขึ้นลงอย่างไรขึ้นลำบากไหมไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ท่านผู้ชมดู นี่ครับง่ายๆครับ พับเบาะเลยครับเบาะมันก็จะดีดขึ้นมาอย่างนี้นะครับเบาะดีดขึ้นมาเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะเบาะดีดขึ้นมานะครับ แล้วผมก็ก้าวบันไดก้าวไปเลยครับเหยียบขึ้นไปนะตรงนี้ ขึ้นไปนี่ครับเห็นไหม เหยียบมาแล้วปุ๊บ ปุ๊บ มา นี่ครับท่านผู้ชม headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนะครับผมบอกเลยว่าการขึ้นลงไม่ใช่ปัญหาขึ้นลงง่ายนะครับท่านผู้ชมนะขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนนะครับ แล้วเข้ามาภายในห้องโดยสารแถวที่3นะครับมีแอร์แถวที่3ด้วยเห็นไหม ครบนะครับครบเลย ตรงด้านข้างก็จะมีพนักเท้าแขนให้ช่องวางแก้วให้นะครับมีครบนะครับท่านผู้ชมนะ เอาง่ายว่าผมแนะนำเนี่ยครับ Mitsubishi Pajero คันนี้ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับให้ท่านผู้ชมที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับผมบอกเลยว่าเป็นแบรนด์รองแต่ออปชั่นครบแนะนำเป็นคันนี้เลยอ่ะ ก็จบนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive แล้วก็รถขึ้นห้อยให้ท่านผู้ชมดูนะว่าช่วงล่างเนี้ยมันจะดีขนาดไหนไปดูกันเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างนะครับว่าช่วงล่างของ Mitsubishi Pajero คันนี้มันจะเป็นอย่างไรนะครับนะเห็นไหมเริ่มต้นจากช่วงล่างด้านหลังก็จะมีพวกชุดเหล็กกันโคลงมาให้นะครับชุดเหล็กกันโคลงหลังมาให้โช้คนี่กระบอกโช้คนี่ก็เป็นกระบอกโช้คเดิมๆนะครับ standard ที่ติดมากับรถนะครับนี่ท่านผู้ชมนะผมลูบแล้วครับน้ำมันไม่มีติดมือนะครับท่านผู้ชมไม่มีติดมือนะครับเป็นกระบอกโช้คเดิมๆนะครับ standard นะครับแล้วด้านหลังก็จะมีสกรูกันโคลงมาให้ด้วยนะครับอันนี้ มันจะอยู่ในชุดเหล็กกันโคลงนะครับเอาไว้ ช่วยในการโคลนเคงนะครับไม่ให้รถโคลนเคงนะครับท่านผู้ชมนะช่วงล่างดีนะโช้คเชิร์กสปริงนี่เป็นสปริงเดิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างด้านหน้ากันนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้เป็นสภาพช่วงล่างของรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้ พร้อมใช้งานแน่นอนสภาพช่วงล่างดีไม่เป็นสนิมนะครับนะครับตรงด้านหน้าก็จะมีลูกหมากกันโคลงนะครับต่างๆนะครับบูชต่างๆครับยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับตรงนี้มันก็จะมีชุดเหล็กกันโคลงด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเอาไว้ซับแรงกันกระแทกนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะโช้คต่างๆนี่ก็เป็นโช้ค standard เดิมๆนะครับท่านผู้ชมนะเดิมๆเลยนี่ บูชต่างๆเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดนะครับลูกหมากต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับตรงท่านผู้ชมตรงนี้ บอกเลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เชื่อนะครับว่าเอ้ยช่วงล่างมันดีจริงไหมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะไปโดดคอสะพาน ไปดูกันครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับท่านผู้ชมนะครับให้ท่านผู้ชมรู้ว่าการ เปิดที่ล้างไฟใหญ่หน้าคือทำอย่างไรนะครับเห็นไหมเราต้องเปิด เลื่อนไฟนี้ไปตรงที่เปิดไฟใหญ่หน้าก่อนนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมไปเปิดไฟใหญ่หน้าก่อนเห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับเรากดเลยครับนะครับที่ล้างไฟใหญ่หน้าก็จะทำงานขึ้นมานะครับเดี๋ยวน้องไปดูครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะ สังเกตง่ายๆครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ครับล้างแล้วครับอันนี้คือการเปิด ที่ล้างไฟใหญ่หน้านะครับทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยว่าที่ล้างไฟใหญ่หน้าทำอย่างไรผมสาธิตให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับนะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไป test drive กันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะโดดคอสะพานให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับวันนี้ ระบบเบรกท่านผู้ชมต้องกลัวนะครับ Mitsubishi Pajero เป็นระบบเบรกดิสเบรก4ล้ออยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ไปเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าคันนี้มันเป็นเครื่อง 2004 นะครับแล้ว 181 แรงม้าเนี่ยทั้งแรงทั้งประหยัดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับผมปล่อยมือนะครับบอกเลยว่า โดดคอสะพานนะครับรถนี่ ไม่ดึงซ้ายดึงขวานะครับโดดคอสะพานมา ลงมาแล้วนี่โอ้โหดีมากเลยนุ่มนะครับนุ่มเลย แล้วช่วงล่างนี่ก็เลี้ยวไม่ดังนะครับตกหลุมก็ไม่ดังท่านผู้ชมนะระบบเกียร์นะครับผมบอกเลยว่าใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้ Paddle Shift ให้ดูนะครับว่า Paddle Shift ใช้ได้จริงนะครับนี่นะ ตัวนี้ครับอยู่ตำแหน่งดีนะครับพอผม ปลดนะครับ บวกไปครับมันขึ้นเป็นเลข5นะครับเลขมันจะไล่1 2 3 4 5ไปนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ลดเกียร์นะครับ4 3นะครับ2นะครับมันจะลดลงมานะครับนี่ผมเพิ่มเกียร์เข้าไป ระบบ Paddle Shift นะครับใช้งานได้ปกตินะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ฮะ เป็นไงนะครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมนะโดดคอสะพานแล้วครับ ดูการใช้ Paddle Shift นะครับว่าใช้งานได้จริงแล้วนะครับช่วงล่างเครื่องเกียร์ดีนะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะเอา Mitsubishi นะครับ Pajero 2.4 GT Elite Edition นะครับปี 2019 สีดำคันนี้มาขายเท่าไหร่แล้วมีโปรโมชั่นอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างไปฟังกันเลยเรามาสรุปสภาพรถกันดีกว่านะครับว่า MITSUBISHI PAJERO 2.4 GT นะครับ Elite Edition ปี 2019 สีดำคันนี้อยู่ในระดับไหนผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันพร้อมใช้งานนะครับมันพร้อมใช้งานเลยทั้งช่วงล่างทั้งเครื่องเกียร์ทั้งสภาพความสะอาดภายนอกภายในผมให้เต็มร้อยนะครับท่านผู้ชมนะเรามาฟังราคากันอีกครั้งนะครับว่าวันนี้ผมเอามาขายเท่าไหร่วันนี้ผมเอามาขายแค่ 839,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า 839,000 บาทเท่านั้นใครที่สนใจนะครับกดเบอร์ผม 0804866598 โทรมาครับโทรมาสอบถามว่าเซลล์อาร์ตมีโปรโมชั่นอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะกดเบอร์ผมนะครับโทรมาสอบถามผมนะครับท่านผู้ชมนะก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะรถรุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com